โปรแกรม Nanosoft Hotel สามารถเลือกการจองห้องพักได้ 2 แบบ 1. จองระบุห้องพัก 2. จองตามประเภทห้องพัก วิธีการจองห้องพัก ขั้นตอนแรกเลือกที่เมนูการจองห้องพัก จากนั้นกด R เพื่อรันเลขเอกสาร สามารถเลือกประเภทลูกค้าได้ วันนี้จะแสดงวันที่และเวลา สามารถกำหนดวันที่เข้าพักและออกได้ เลือกระบุจำนวนวันเข้าพัก กดที่แว่นขยายเพื่อเลือกลูกค้าที่เข้าพัก ข้อมูลของลูกค้าจะแสดงขึ้นมา จากนั้นให้เลือกห้องที่ต้องการจอง ส่วนนี้จะแสดงราคาของห้องพัก กดบันทึก หากต้องการเรียกดูข้อมูลที่บันทึก สามารถกดแว่นขยายแล้วเลือกข้อมูลที่ต้องการได้เลย สถานะตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น RSV จากนั้นไปที่สถานะห้องพัก จะแสดงสถานะของห้องที่จองและข้อมูลของผู้จอง หากต้องการ Check in ให้กดที่เมนู Check in กด R เลือกที่รายชื่อผู้เข้าพัก ให้กดคัดลอกได้เลย ให้กดที่เมนูบันทึก สถานะจาก RSV จะเปลี่ยนเป็น OCC แล้วให้กดประมวลผล สถานะจะเปลี่ยนเป็นมีแขกเข้าพัก เมื่อถึงวันเช็คเอาท์ ให้เลือกวันที่ต้องการเช็คเอาท์ จากนั้นให้กดประมวลผล สถานะจะแจ้งเตือนว่ามีแขกออกวันนี้ เลือกเมนูเช็คเอาท์ กดรันเลขที่ใบเสร็จ ให้กดบันทึกค่าชำระ เมื่อตรวจสอบแล้วให้กดตกลง กดบันทึก กดประมวลผล สถานะจะเปลี่ยนเป็นรอทำความสะอาด หลังจากทำความสะอาดห้องแล้ว ให้กดที่เมนูทำความสะอาด สถานะห้องจะว่างสามารถนำไปใช้ต่อได้เลย ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเรา